ส้นมันยึดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจะ
เอาเข้าไปเอาฮึด
เฮ้ยตัดโอ้โหไม้
เฮ้ยจ้า
เอาไป
แข็ง
ฮึด
เอาไปเอาไปฮะนี่
โอ้ขวานจะบินมาแล้ว ไป
พี่ชายเขาช่วยฟันนะไหม
ไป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 ให้พ้นเลยไม่ต้องมายุ่งกับข้า
ช่วย
แทนที่จะช่วย
เฮ้ยโอ้โห
ไป
ช่วยให้เละ
ช่วยฟันทำไมเอา
ทำข้าดีๆแล้วไม่ต้องมายุ่งอะ
ต้นไม้
สับฟันเนี่ยไม้พยุงเลยเนี่ยห้ามตัดนะ
ต้นไม้ ไม้
ไม่ใช่
ห้ามตัดไม้พยูนนะมันทำลาย
เฮ้ย นี่
หมดเลยทำลายหมดเลยพวกนี้ตัด
เฮ้ย อุ๊ยเฮ้ย
มันต้องยึดตัด
เสียงอะไร
เฮ้ย
ฮะเฮ้ย
อ้าว
ใครตัด
อุ้ยมันไม่มีขวานมันตัดได้ด้วยอ่ะ
หัก ใช่ใช่อาจารย์
เอาอะไรตัด
เฮ้ย
ตัดตั้งนาน
เรียกเหรอเก่งไหมไม่เรียกไปตบป่ะเนี่ยเฮ้ย
พระสอน
เดี๋ยว
น่าจะโดนสัก
เอา
สน
ป้าบนะ
สักที
เหลือเกิน
น่าจะเอาสักที
สนอย่างกับลิงคุกเข่า
เด็ดบิด คุกเข่า โอ้เรื่องคุกเข่าจะเจ็บไหมเนี่ย
ดู
อาจารย์อะ
อาจารย์เอาเลยอาจารย์
คุกเข่าอะไรอาจารย์
ตอนนี้ไอ้หมอโป๊ก
นี่เคาะนะนั่น
นั่นแหละ
โป๊ก
แหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
โป๊ก
โอ้ย
นี่
เคกสามโป๊กฮะ
จะได้เจริญเจริญกลับไป
อุ้ย ฮะ
เคาะต้องเคาะหัวรุ่นนี้ต้องเคาะ
ไปไหนอะ
สามโป๊ก
หัว
ไม่ไปก็ได้ นั่งที่เดิม
เรายังเคยโดนโป๊กเดียว
นั่งไม่เคย
อืม
อยู่นิ่งเนี่ย
เมื่อย อาจารย์เคกหัวสามโป๊ก
เฮ้ย
อ้าว
อ้าวอาจารย์ร่างสลาย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยไปไหนอะ
อาจารย์
อาจารย์ไปไหนนะ
อาจารย์ไปไหน
อาจารย์ไปไหน
ไม่รู้อะร่างสลายไปแล้ว
หายตัวได้เดี๋ยวอาจารย์ไปไหนล่ะเฮ้ยนี่เจ้าก็
ฮะ ไอ้เจ้าลิงบ้า ไร้มารยาท
อาจารย์
อาจารย์ถ่ายทอดทำให้เจ้ายังกล้าเรื่องมาก
ฮะ
จะทำให้อาจารย์โกรธไม่รู้เมื่อไหร่จะออกมา
โอ้โห
ลิงก็ยังเป็นลิงวันยังค่ำ
ฮะ
ต่อให้ใส่ชุดลิงก็ไม่ใช่คน
โอ้ลุงระดับ
ใช่งั้นก็เป็นลิง
จริงกับลิง
ยาวเหยียดเฮ้ย
นั่งมาอยู่สุขอาจารย์หนีไปแล้ว
คบไม่ได้ลิงเนี่ย
อ๋อ